พระธรรมเศคาริยาห์ บทที่สิบสาม ในวันนั้น จะมีน้ำพุพุ่งขึ้นมาสำหรับพงศ์พันธุ์ดาวิดและชาวเยรูซาเล็ม เพื่อชำระเขาทั้งปวงจากบาปและมลทินของเขา ในวันนั้น เราจะทำลายรูปเคารพทั้งปวงให้สิ้นชื่อจากทั่วดินแดนนั้น จะไม่มีใครนึกถึงรูปเคารพเหล่านั้นอีก พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ประกาศดังนั้น เราจะกำจัดทั้งผู้พยากรณ์เท็จ และวิญญาณโสโครกไปจากแผ่นดิน และหากผู้ใดยังขืนพยากรณ์ พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเขาเองจะกล่าวกับเขาว่า เจ้าต้องตาย พระเจ้าพูดเท็จในพระนามพระยาเวห์ เมื่อเขาพยากรณ์ พ่อแม่ของเขาเองจะแทงเขา ในวันนั้น ผู้เผยพระวจนะทุกคนจะอับอายที่เห็นนิมิต จะไม่มีใครสวมเสื้อผ้าขนสัตว์แบบผู้เผยพระวจนะเพื่อตบตาประชาชนอีก เขาจะพูดว่า ข้าพเจ้าไม่ใช่ผู้เผยพระวจนะ แต่เป็นชาวไร่ชาวนา อาศัยแผ่นดินเป็นที่ทำกินมาตั้งแต่หนุ่มๆ หากมีใครถามเขาว่า ก็แล้วรอยแผลเป็นพวกนี้บนตัวเจ้า หมายความว่าอะไร เขาจะตอบว่าเป็นแผลที่ได้มาจากบ้านเพื่อน พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ประกาศว่า ดาบเอ๋ย จงตื่นขึ้น ห้ำหั่นคนเลี้ยงแกะของเรา และคนใกล้ชิดของเรา จงฟาดฟันคนเลี้ยงแกะ และแกะจะกระจัดกระจายไป และเราจะตวัดมือฟาดผู้เล็กน้อย องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า สองในสามของทั้งดินแดนจะถูกห้ำหั่นพินาศไป เหลือไว้เพียงหนึ่งในสาม หนึ่งในสามนี้ เราจะเอาไปใส่ในไฟ เราจะถลุงพวกเขาเหมือนเงิน และทดสอบพวกเขาเหมือนทองคำ พวกเขาจะร้องเรียกนามของเรา และเราจะตอบพวกเขา เราจะกล่าวว่าพวกเขาเป็นประชากรของเรา และพวกเขาจะกล่าวว่าพระยาเวห์เป็นพระเจ้าของเรา
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระธรรมเศคาริยาห์บทที่ สิบสาม นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะตรัสจะพูดจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ เก้า ครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า เราจะเอาหนึ่งในสามนี้ใส่ไฟ และถลุงเขาเหมือนถลุงเงิน และทดสอบเขาเหมือนทดสอบทองคำ เขาจะร้องทูลออกนามของเรา และเราจะตอบเขา เราจะกล่าวว่าเขาทั้งหลายเป็นชนชาติของเรา และเขาจะกล่าวว่าพระยาเวห์คือพระเจ้าของข้าพเจ้า พี่น้องครับ มีความสมดุลระหว่างบทบาทของพระเจ้าและบทบาทของเรา แม้ว่าความรอดจะเริ่มต้นจากพระเจ้า โดยพระคุณของพระองค์ แต่การจะได้รับความรอดก็เป็นความรับผิดชอบของเราแต่ละคนที่ต้องตัดสินใจเอง พระเยซูมาตายเพื่อทุกคนในโลกนี้แล้วบนไม้กางเขน แต่ไม่ใช่ทุกคน จะ ยอมรับการตายของพระองค์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเขา ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละบุคคลด้วย การที่พระยาเวห์จะเป็นพระเจ้าของอิสราเอลได้ก็เช่นเดียวกัน พระองค์จะเป็นพระเจ้าของอิสราเอลได้ คนอิสราเอลจะต้องยอมรับด้วยปากและด้วยใจว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเขา ไม่เพียงแต่เรื่องการตัดสินใจรับเชื่อเท่านั้น ที่ต้องมีการร่วมมือกันระหว่างพระเจ้าและมนุษย์ แต่รวมไปถึงหลังจากที่เชื่อพระเจ้าแล้ว ในการดำเนินชีวิตคริสเตียนในแต่ละวันบนโลกนี้ การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราหรือการเติบโตขึ้นในชีวิตคริสเตียนของเราก็เป็นเรื่องของการร่วมมือกันระหว่างพระเจ้า กับ ตัวของเราเอง พระเจ้าทรงให้พระคุณ พระเจ้าทรงให้กำลัง พลังแก่เราในการเปลี่ยนแปลงชีวิตในการต่อสู้กับ ความบาปในการต่อสู้กับเนื้อหนังของเรา เราได้รับพลังจากพระเจ้า เราได้รับพระคุณจากพระเจ้าที่ทำให้เราเอาชนะปัญหาและการทดลองได้ แต่ในขณะเดียวกันเปาโลก็บอกบอกว่าเราเองต้องทุบตีเนื้อหนังของเรา ให้อยู่มือ หมายความว่าเราเองต้องควบคุม ต้องตัดสินใจที่จะไม่ทำตาม เนื้อหนังทำตามความต้องการของเราแต่ตามพระวิญญาณของพระเจ้า พระเจ้าให้พลังกับเราที่จะเอาชนะเนื้อหนังแต่ตัวของเราเองในส่วนของเราเราต้องควบคุมทุบตีบังคับใจของตนเองไม่ใช่ให้พระเจ้าทำอย่างเดียวแล้วเราก็ตัดสินใจสวนทางกับ การทรงนำของพระเจ้าอันนี้ก็จะไม่ถูกต้อง การรับใช้ก็เช่นเดียวกันครับ ไม่เพียงแต่การ ตัดสินใจเชื่อพระเจ้าที่ต้องอาศัยทั้ง บทบาทของพระเจ้าและบทบาทของเราไม่เพียงแต่การตัดสินใจดำเนินชีวิตในการเปลี่ยนแปลงชีวิตในการเติบโตที่ต้องอาศัยพระคุณของพระเจ้าและบทบาทของเราในการควบคุมเนื้อหนัง แต่การรับใช้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ทั้งสองฝ่ายจะต้องร่วมมือกัน เราอธิษฐานทำสงครามฝ่ายวิญญาณกับมารซาตานในพื้นที่ที่ เรากำลังทำงานของพระเจ้าอยู่ เพื่อให้พระเจ้าทรงมา จัดการกับอำนาจมืดวิญญาณชั่วที่ ครอบครองใจของคนในพื้นที่นั้นอยู่ อันนี้ก็เป็นงานของพระเจ้าที่พระองค์จะส่งทูตสวรรค์ ส่ง เทพผู้ครองต่างๆนะครับมาจัดการกับวิญญาณชั่วในสถานฟ้าอากาศหรือเทพผู้ครองต่างๆที่ครอบครองอยู่ในพื้นที่แห่งนั้นที่ปิดกั้นตาใจของคนไม่ให้เปิดออกต่อพระกิตติคุณของพระเจ้าเหมือนที่พระคัมภีร์บอกพระของคนยุคนี้ได้ปิดบังตาใจของคนในพื้นที่ไม่ให้ได้ยินไม่ให้เข้าใจถึงแสงสว่างของพระเจ้าเมื่อเราจะไปบุกเบิกที่ไหนไปประกาศข่าวประเสริฐที่ไหนเราก็อธิษฐาน ขอพระเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์ขอพระทรงจัดการกับวิญญาณชั่วในสถานฟ้าอากาศและเปิดพื้นที่นั้นออกอันนี้ก็เป็นส่วนที่พระเจ้าจะทรงจัดการเป็นงานของพระเจ้าในการจัดการกับเทพผู้ครองในพื้นที่นั้นๆแต่เราก็มีส่วนของเราด้วยงานของเราด้วยคือต้องออกไปประกาศ ข่าวประเสริฐเพื่อจะนำคนออกมาจากอาณาจักรของมารเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าเราคงไม่บอกว่าเราขอพึ่งพระเจ้าอย่างเดียวในการทำงานพระเจ้าด้วยการอธิษฐานให้พระเจ้าจัดการกับมารซาตานและให้คนมาเชื่อเอง แต่เราไม่ออกไปประกาศไม่ไปแจกใบปลิวไม่ไปเป็นพยานอย่างนี้ก็คงจะไม่มีใครมาเชื่อพระเจ้าเพราะว่าพระคัมภีร์ตอนหนึ่งก็บอกว่าถ้าเราไม่ออกไปประกาศแล้วเขาจะได้ยินได้อย่างไร นั้นทั้งสองอย่างก็ต้องไป ควบคู่กัน ในอีกด้านหนึ่งการที่เราทำงานหนักอย่างเดียววางแผนอย่างดีอย่างรอบคอบในการจะประกาศข่าวประเสริฐแต่เราไม่พึ่งพาพระเจ้าก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ก็มีเรื่องเล่าว่าในทุกๆงานประกาศของบิลลี่แกรแฮมนะครับก่อนงานประกาศจะเริ่มต้นนะครับ บิลลี่แกรแฮมนะครับก็จะนั่งลงอธิษฐานเผื่องานประกาศที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นั้นเป็นเวลาหลายชั่วโมงต่อวันเพื่อขอให้พระเจ้าเป็นผู้จัดการนะครับให้ มีคนมาเชื่อพระเจ้าได้อย่างมากมายผ่านงานประกาศนั้นใช่ไหมครับโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุด แห่งหนึ่งของโลกในอดีตเมื่อโชยงกีศรีพิบาลถูกถามว่าเคล็ดลับของการเกิดผลคืออะไรท่านตอบว่ามีอยู่สามสิ่งสิ่งที่หนึ่งคืออธิษฐานสิ่งที่สองคืออธิษฐานสิ่งที่สามคืออธิษฐานท่านกำลังจะบอกว่าเคล็ดลับของการเกิดผลที่ทำให้โบสถ์ของท่านกลายเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งนั้นมาจากการพึ่งพาฤทธิเดชพึ่งพาฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ดังนั้นทั้งสองอย่างนี้ก็เป็นฮะต้องไปควบคู่กันไปมาระโกบทที่สิบหกข้อยี่สิบ พระเจ้าทรงสนับสนุนงานรับใช้ของเขา โดยหมายสำคัญที่ประกาศนั้น ควบคู่กันอีกแล้วเห็นไหมครับ พระเจ้าสนับสนุนงานรับใช้ของสาวกเมื่อสาวกออกไปประกาศข่าวประเสริฐสาวกออกไปทำงานพระเจ้า นั่นคือส่วนของสาวกส่วนของพระเจ้าคือพระเจ้าทรงสนับสนุนงานรับใช้โดยหมายสำคัญที่ประกอบคือให้มีการอัศจรรย์สาวกทำให้คนหายโรคไม่ได้สาวกทำให้ผีออกจากร่างกายคนไม่ได้ แต่พระเจ้าทำได้ดังนั้นเราจะเห็นว่านี่คือการร่วมมือกันระหว่างพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดนะครับกับเราลูกของพระองค์สาวกของพระองค์ที่พระองค์ส่งให้เราออกไปทำการของพระองค์นั้นพระเจ้าส่งเราออกไปพระเจ้าติดอาวุธให้กับเราด้วยนะครับพระเจ้าส่งเราออกไปทำงานของพระองค์นำคนมากมายมารู้จักกับพระเจ้าและองค์สัญญาว่าจะอยู่กับเราตลอดไป น่าประทับใจใช่ไหมครับ น่า ไม่ต้องห่วงใยในเรื่องว่าเราจะทำไม่ได้เราจะ ไม่มีความสามารถที่จะทำได้สำเร็จเราไม่ต้องกลัวเพราะพระเจ้าสัญญาเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค สัญญานี้มาเมื่อไหร่ครับมาเมื่อข้อตอนต้นที่บอกว่าจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกเมื่อเราออกไปทำในส่วนของเรา ออกไปสั่งสอนออกไปประกาศออกไปสร้างสาวกออกไปตั้งคริสตจักรเมื่อเราทำในส่วนของเราจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวก พระองค์ก็จะทำส่วนของพระองค์ในวรรคสุดท้ายคือนี่แน่เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคพระเจ้าอยากจะนำโลกนี้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าพระองค์สามารถจะทำด้วยตัวของพระองค์ได้พระองค์สามารถจะใช้ทูตสวรรค์ได้แต่พระองค์ใช้มนุษย์ให้มีส่วนในการร่วมมือในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าโลกนี้จะกลับมาคืนดีกับพระเจ้าได้จะเกิดจากความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายคือของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดผู้เป็นเจ้าของงานและของมนุษย์เล็กน้อยซึ่งเป็นคนงานของพระองค์ อาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่เรารู้ว่า พระเจ้ามีบทบาทที่พระองค์จะต้องทรงกระทำในการนำโลกนี้กลับคืนดีกับพระองค์และเรามนุษย์ก็มีบทบาทที่เราต้องกระทำในการออกไปนำมนุษย์กลับมาคืนดีกับพระองค์ขอให้เรา balance อย่างสมดุลไม่ทำงานหนักอย่างเดียวโดยไม่พึ่งพาพระเจ้าหรือไม่อธิษฐานอย่างเดียวโดยไม่ออกไป ทำงานในทุ่งนาของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือการบุกเบิกก่อตั้งคริสตจักรในพื้นที่ใหม่ๆที่พระเจ้าจะทรงทำลายอำนาจมืดวิญญาณชั่วในสถานะฟ้าอากาศเทพผู้ครองที่ปิดตาใจคนนั้นอยู่และเราจะออกไปแจกใบปลิวออกไปประกาศออกไปแสดงความรักของพระเจ้าและนำคนมารู้จักกับพระองค์เราสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะ อธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายหรือเจ็บไข้ได้ป่วย พระคัมภีร์ลูกานะครับบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สอง บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจ เหนือร่างกายของคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อเราออกคำสั่งพระเจ้าจะทรงรักษาเขาให้หายอันนี้ก็เป็นการร่วมมือกันอีกแล้วคือการหายโรค หน้าที่ของเราคืออธิษฐานออกคำสั่งหน้าที่ของพระเจ้าคือรักษาเขาให้หายถ้าพี่น้องกำลังจะเชื่อนะครับพี่น้องกำลังจะเชื่อใน เชื่อในเรื่องที่กำลังจะพูดต่อไปนี้พี่น้องก็จะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในทุกร่างกาย บัดนี้เราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างจงออกไป จากร่างกายทุกร่างกายที่กำลังฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ในขณะนี้ซึ่งมีปัญหาบางอย่างมีสิ่งแปลกปลอมบางอย่างในร่างกายเราสั่งในนามพระเยซูให้สิ่งนั้นจงออกไปจากทุกร่างกายในนามพระเยซูอาเมน ขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อย่าลืมนะครับซ้ายมือของท่านมี คิว อาร์ Code เมื่อท่านสแกนหรือถ่ายรูปจะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่าน หลังจากที่ฟังมานาจารย์ใหญ่จบแล้ววันนี้นึกถึงคนบางคนสิครับและส่งลิงก์มานาจารย์ใหญ่ ไปให้เขากดติดตามทุกวันนะครับยกเว้นวันอาทิตย์ เก้าโมงเช้าก็จะมีการถ่ายทอดสดทาง Facebook ของคริสตจักรถ้าเขาไม่สามารถจะมาฟังตอน เก้าโมงเช้าได้ เขายังสามารถมาติดตามย้อนหลังในช่องทาง YouTube ได้ตลอดเวลาให้เขาได้เริ่มต้นนะครับเช้าวันใหม่ในการรับใช้เช้าวันใหม่ในการทำงานของเขาเริ่มต้นด้วยพระคำของพระเจ้าพระเจ้าอาจจะมาเตือนเขาในบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาตลอดในวันนั้น พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่านและ มอบสันติสุข อา เมน อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามาเศร้าตรมอย่ามาชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อาเมน
อาเมน อาเมน อาเมน พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข